ค่ะส,สำหรับงานในวันนี้นะคะเป็นการฉลองความสำเร็จนะคะที่ทางดรจิวของเรานะคะได้ทำครีมทาฟ้าแล้วเราก็มียอดขายมากกว่า2ล้านหลอดนะคะประสบความสำเร็จอย่างมาก <frustrating. S 2> แล้วอีกอย่างหนึ่งที่เป็นตัวพิสูจน์สำหรับยอดขายนะคะก็คือการที่เราได้สั่งซื้อสาสรสกัดชื่อการ์ตูไลส์สปอร์ตไลท์ซึ่งเป็นสานสรสกัดออกแกนิกปลอดภัยแม้กระทั่งคนท้องเนี่ยนะคะในการทาดูแลตัวเองเนี่ย <S <S คือคือเราบอกว่าเราคืออันดับหนึ่งค่ะ อันดับหนึ่งของประเทศไทยแล้ววันนี้คือการฉลองความสําเร็จนะคะวันนี้ทางโรงงานเองเขาก็บินมามอบรางวัลให้ถึงประเทศไทยเลยนะคะแล้วเราก็เลยอยากจะบอกคนว่านี่คือความสําเร็จที่แท้จริงที่ไม่ได้จู่ๆเอาอะไรมาพูดแต่นี่คือความสําเร็จที่เห็นด้วยกับตานะคะแล้วก็เป็นความสําเร็จที่เป็นที่ยอมรับนะคะทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศด้วยค่ะยังไงอยากจะขอบคุณทุกๆทุกๆลูกค้าทุกๆคนนะคะขอบคุณมากๆเลยที่ คอยซื้อแล้วก็ซื้อซ้ําเยอะมากเลยนะคะขอบคุณทุกรีวิวที่มาอย่างจริงใจมาอย่างกระหน่านะคะแล้วก็ขอบคุณทางโรงงานด้วยนะคะที่บินมาถึงประเทศไทยให้กับเราแล้วก็อยากขอบคุณในส่วนของดรจิวด้วยนะคะที่ทําให้ผมได้มีโอกาสร่วมวิจัยนะคะแล้วก็ทําสินค้าดีๆอียวมาครีมคาฟฟาดรจิวตัวนี้ออกมาค่ะการที่วิจัยเรารุ่นยังไงบ้างเพราะน่าจะเป็นตเติมอะไยต้องลงเป็นที่เออสำหรับการร่วมวิจัยของผมเนี่ยผมไม่ได้แค่เอามาทดลองทาหน้าอย่างเดียว แต่บุ๋มอะบินไปถึงโรงงานเลยค่ะไปนั่งดูผลการวิจัยดูเปเปอร์ของเขานะคะแล้วก็ดูการทดสอบของเขาด้วยค่ะกว่าจะได้เนื้อครีมนะคะกว่าจะได้สิ่งที่เราถูกใจออกมากว่าจะได้ราคาที่ประชาชนไทยทุกคนจับต้องได้ บอกเลยว่าไม่ใช่เรื่องง่ายใช้เวลาคิดค้นแล้วก็ดูแลตรงนี้โปรเซสตรงนี้ประมาณ5ปีเต็มนะคะจนกระทั่งได้สินค้าออกมาแล้วบ่มก็ทดลองเองตั้งแต่ตอนท้องน้องอเล็กซ์ด้วยค่ะนะคะตั้งแต่ท้องอเล็กซ์นู่นเลยนะจนกระทั่งตอนนี้อเล็กซ์สองขวบกว่าแล้วนะคะจะ3ขวบแล้วเนี่ยนะคะแล้วก็มาจนถึงน้องอาเธอร์ก็ใช้มาโดยตลอดนะคะเพราะว่าเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำเป็นปัญหาที่คนไทยส่วนใหญ่ในประเทศไทยเจอเจออยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายค่ะพี่แจ๊คเป็นยังไงบ้างครับของคนที่ใช้ โอ้ฟ oh, ีดแบคดีดีตลอดเลยค่ะส่วนใหญ่บอกคือเอ้ยไม่แพ้เลยเขาแงละละเพราะว่าขนาดคนท้องใช้ยังไม่แพ้เลยนะคะแล้วก็มีใบรับรองทุกขั้นตอนด้วยเพราะว่ามันคือสารสกัดออร์แกนิกค,ค่ะเราหายากมากเลยนะคะสารสกัดออร์แกนิกที่สามารถใช้ได้และคุณนะ่ะก็จะเห็นผลลัพธ์ได้จริงๆว่าผิวหน้าของคุณนะ่ะฝ้ากระจุดด่างดลดเลือนได้เยอะมากเลยและที่สําคัญสามารถกลับมาออกแดดประเทศไทยได้อีกอะ่ะมันไม่มีอีกไหนตัวไหนอีกแล้วค่ะที่เราจะเจอแล้วก็ใช้ได้อย่าง อย่างแฮ ppy นะคะโดยที่ทุกคนเนี่ยรีวิวแล้วรู้สึกว่าุยใช้ได้ดีจริงแม้กระทั่งพี่เลี้ยงน้องอเล็กซ์สมุนมรจับใช้ด้วยนะคือเขามาจากไร่เขาโพดอนันนี้ต้องพูดกันตรงๆแล้วหน้าเขาเป็นฝ้าเหมือนแบทแมนเลยค่ะแล้วพอเขาใช้ตอนนี้เขาแฮ ppy มากๆเลยจนถามว่ามีอีกไหม <c oughs> ทุกคนจะถามคำนี้มีอีกไหมแล้วเวลาไปไหนทั่วประเทศไทยนะเราเจอพ่อค้าแม่ค้าที่ยืนอยู่หน้าเตาอะค่ะหน้าเตาเจอแสงแดดพี่ขายของรถขายของอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาบอกว่า เฮ้ยไอ้ฝ้ากระดแดงดำๆที่มัรสีต่างๆทั้งน้ำตาลทั้งดำทั้งแดงทั้งกระเล็กกระใหญ่ทั้งฝ้าปืน้นมันลดลงจริงๆแล้วผู้ชายเองอะคะ่ะที่เป็นคนขับรถนะ่ะเขาก็อยากหล่ออยากสวยเพราะบางทีเขาเป็นฝ้าฝั่งเดียวค่ะเพราะขับรถนานๆพี่ขับแท็กซี่อย่างเงี้ยค่ะเป็นฝ้าฝั่งเดียวตรงเนี้ยขึ้นจริงๆเขาก็เลยรู้สึกเฮ้ยเขาใช้แล้วเขามันได้ผลกับเขาจริง,รงๆเเขาเลยรู้สึกว่า อยากขอบคุณเดินมาเจอบุ๋มนะเขาจับมือขอบคุณนอกเหนือจากถุงยังชีพแล้วอะ่ะยังขอบคุณเรื่องครีมทาฝ้าด้วยนี่คือสิ่งที่เราแฮปปี้มากเรารู้สึกดีใจที่ได้ทําสินค้าดีๆอย่างนี้ออกมาค่ะ <c oughs> คือคือ,คอ,คอเวลาบุ๋มไปลงพื้นที่หลังๆนะคะ่ะนิฉันต้องออนอกเหนือจากสบู่แล้วนะคะไอ้ทีพ่พูดกันใจใจเลยนะคะที่ไม่คนถามถึงก็คือครีมทาฝ้าดรจิ๋วเนี่ยแหละคะ่ะ ที่กลายเป็นว่าตอนนี้เริ่มติดตลาดแล้วแล้วกลายเป็นว่าแม่ๆทุกคนเจอหน้าปุ๊บมีไม่ลูกขอหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะดิฉันก็เอาไปแจกค่ะเพราะว่าเราเชื่อว่าถ้าเขาติดใจแล้วเดี๋ยวเขาซื้ออีกค่ะ <laughs> แล้วก็ได้ผลจริงๆด้วยค่ะทาให้เรายอดยอดขายในอสองปีที่ผ่านมาก็คือทะลุสองล้านหลอดสองล้านกว่าหลอดแล้วค่ะแฮปปี้มากมากค่ะ ก็สำหรับครีมทาฟ้าดรจิวนะคะตัวนี้เนี่ยอย่างที่เห็นค่ะว่าบุ๋มได้ให้แม้กระทั่งพี่ไทยแล้วก็น้องตับทิมซึ่งเป็นคนที่ต้องลงพื้นที่ผลบุ๋มจริงๆใช้ทุกคนก็เห็นค่ะว่าบุ๋มเองอ่ะลงพื้นที่ทุกวันนะคะแล้วก็ยังผิวหน้ายังได้แบบนี้อยู่ดังนั้นคุณเชื่อมั่นได้เลยค่ะว่าครีมทาฟ้าดรจิวเห็นผลและได้ผลและดีกับผิวของคุณจริงๆนะคะสำหรับ ยังไงก็ตามใครที่สนใจนะคะสามารถสั่งซื้อได้นะคะกับตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศไทยของเราค่ะเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวที่มีใบรับรองทุกอย่างทุกคำพูดนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวที่ เป็นสารสก,กัดออร์แกนิกนะคะหรือว่ามีผลการวิจัยยังไงคนท้องใช้ได้ยังไงทุกอย่างมีใบรับรองหมดเลยดังนั้นสามารถใช้ได้อย่างมั่นใจเหมาะกับผิวคนไทยทุกคนใครอยากมีผิวที่สวยใสยนะคะไร้ฝ้ากระจุดด่างดำคุณสามารถใช้ได้เลยค่ะพริมทาฝ้าดอจิวยังไกฝากไว้ในอ้อมอกอ,อ้อมใจด้วยนะคะที่บุ๋มก็เกิดกรณีนะครับที่เราไปแจ้งความว่ามีคนเอารูปเราไปใช้โดยค่ะสําหรับเอ่อเอ่อตี้ต้องฝากสื่อบุตชนตอนนี้ยังมีกระดําเหมือนเดิมเลยนะคะก็คือ ทางประเทศนั้นเนี่ยเขาก็สู้มากเลยนะคะสู้มือมากเลยค่ะนะคะในการตัดต่อคลิปของดิฉันซึ่งเชื่อว่าวันนี้คลิปที่คุณลงกันไปเนี่ยนะคะก็คงจะโดนตัดต่ออีกนะคะโดยการเอาครีมสีเขียวนะคะที่ทาส้นเท้านะคะเอามาทาหน้ากันนะคะแล้วก็เหมือครีมที่เป็นตัวเลขนะคะจะเป็น477หรือ377 371หรืออะไรก็ตามนะคะมาตัดต่อแล้วก็เอาเสียงดิฉันอันนี้เนี่ยนะคะของดรจิวเนี่ยไปใช้อยากจะบอกและประกาศตรงนี้เลยว่าผมเป็นพรีเซนเ,เตอร์ นะคะถ้าเป็นพวกครีมเนี่ยให้กับด็อกเตอร์จิวตัวเดียวเท่านั้นด็อกเตอร์จิวตัวเดียวเท่านั้นตัวอื่นไม่เกี่ยวเลยนะคะจะเป็นตัวเลขอื่นจะเป็นสีอื่นนะคะไม่มีเด็ดขาดเลยค่ะแล้วยิ่งไอ้พวกที่ใช้แล้วมันดูเวอร์วงังอลังการนะคะใช้แล้วโอ้โหลูมผลหายเกลี้ยงภายในวินาทีแรกเนี่ยคุณขามันดูหลอกลวงขนาดนั้นต่อให้เป็นหน้าดิฉันก็อย่าไปเชื่อนะคะเดี๋ยวนี้น่ากลัวบ้างไปตัดต่อแล้วใช้ AI ออ่ะ ให้ปากขยับเหมือนคําพูดเขาอ่ะอันนี้น่ากลัวจริงๆสาหรับสาหรับโปรแกรมแบบนี้แต่บุ๋มก็ไม่ได้โดน,นเดียวนะดาราด,ดนกันเยอะมากเลยรู้สึกเห็นใจมากๆแต่ตอนนี้เราแจ้งความแล้วนะคะแต่เนื่องจากว่าเป็นเอ่เอเป็นตัวคลิปที่เขาตัดต่อจากต่างประเทศนะคะเป็นตัวคลิปที่ตัดต่อจากต่างประเทศแล้วก็ยิงแอดเกือบ200ตัวมันยิงมากกว่าของฉนันอีกนะคะ <c oughs> ก็มันยากมากที่จะสกัดกั้นเอาพูดตรงๆนะคะคือเขาทุ่มเงินเยอะมากเลย นะคะหน้าที่ฉันพงขายดีจริงๆแหละดังนั้นก็เลยก็เลยได้แต่แจ้งความนะคะตอนนี้เราแจ้งความนานแล้วนะคะสักพักแล้วที่ทําข่าวกันคราวที่แล้วเนาะเออก็ต้องบอกไปทางทิกต o k นะคะทิกต o k คะคุณช่วยสแกนหน่อยค่ะอะไรที่ไม่มีคุณภาพอะไรที่หลอกลวงอะไรที่เป็นพวกอย่างเงี้ยหรือจากเจ้าอย่างเงี้ยคุณช่วยสแกนมันหน่อยเหอะอย่าหลอกลวงประชาชนนักเลยคุณต้องปกป้องประชาชนบ้างไอคลิปดีๆเนี่ยสกัดจังเลย สกัดการมองเห็นจังเลยไอทีเราทําเล่นๆเดี๋ยวไม่มีอะไรเลยก็สกัดนะคะแต่ไอทีของปอเนี่ยขายจังดังนั้นคุณช่วยสแกนมันหน่อยคุณช่วยคัดกรองคุณภาพตัวเองนิดหนึ่งเช่นพูดกับทิกตอกตรงๆเลยนะคะหรือว่าจะเป็น Facebook ก็ตามแต่ Facebook หลังๆเขาก็เข้มขึ้นแต่เพียงแต่ว่า t i k t o กเนี่ยตัวปัญหาดังนั้นช่วยช่วยดูแลตัวเองนิดหนึ่งนะคะทิกตอกอย่าให้สินค้าพวกหลอกลวงประชาชน มาถึงตัวประชาชนได้ง่ายขนาดนี้ส่วนในส่วนของการแจ้งความเราก็ยังดําเนินการต่อไปเพียงแต่ว่าในส่วนของทางดเรจิวเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะในการดําเนินการตรงนี้ก็ให้ทนายเจมจัดการเรียบร้อยแล้วค่ะอย่างวันนั้นที่พอไปแจ้งความเนีคุณป้าคุณแม่ส่โซที่แบบอย่างอุ่นเราแม่นาราเขาหยุดไหมครับหรือว่าเขาอ๋อเขาซื้อมาแล้วค่ะแต่ก็ยังไม่ได้ใช้โชคดีที่เห็นข่าวซะก่อนเราก็รีบโทรไปบอกเลยหยุดแม่หยุดค่ะห้ามใช้เด็ดขาดแม่ซื้อทําไมก็บอกว่าเห็นเป็นหน้าคุณบุ๋ม เห็นเป็เสียงคุณวงคือผู้ใหญ่ไม่ทราบว่าคาว่า AI คือยังไงนึกภาพบอกใช่ไหมคะเขาไม่ทราบจริงๆซึ่งนั้นเราก็เห็นใจนะเราถึงต้องม่คอยเนี่ยบุ๋มถึงต้องมาวอนสื่ออย่างเงี้ยล่ะค่ะช่วยเป็นปากเป็นเสียงให้กับบุ๋มนิดนึงอยาให้คนโดนหลอกเลยนะคะยังมีอยู่ค่ะเมื่อวานก็ยังแจ้งกันอยู่นะคะเพื่อพอพอด่าสีเขียวไปไอ้สีขาวก็มาใหม่เอาพูดตรง พอพ่อดาตัวเลขเลขสี่เพื่อสี่เจ็ดเจ็ดขึ้นไอสามเจ็ดเจ็ดก็มาใหม่อะไรอย่างเงี้ยมันก็ขยันหลอกลวงแล้วเกิดพอสั่งไปแล้วคุนขามันกลายเป็นตัวกระปุกเปล่าๆที่ส่งมาให้ประชาชนไม่มีตัวเลขไม่มีเลเบลไม่มีฉลากอะไรทั้งสิ้นเลยดังนั้นก็อย่าไปเชื่อคนหลอกลวงอะไรที่แบบมันน่าใช้หน้าซ้ำๆดิฉันแล้วล่ละนะคะแต่คนมาด่าอาจจะไม่ได้อยู่ค่ะเออไม่กลัวค่ะไม่กลัวคนด่าค่ะเพราะผมมั่นใจค่ะว่าเราขายแต่ของจริงค่ะ นะะเพราะว่าเราไม่ได้ทําอะไรผิดถูกไหมเราไม่ได้ทําอะไรผิดเราขายของของเราแต่เราโดนคนเลวตัดต่อตอนนี้นะคะนอกเหนือจะแจ้งความแล้วที่เชงก็สาปแช่งนะคะเผาพริกเผาเกลือนะคะได้แต่ว่าบอกว่าให้เอ่อมอดไหมไปเลยนะคะมอดไหมก็เหมือนกับพริกเกลือที่ที่แช่งไปนะคะค่ะยังไงก็ฝากสื่อมวลชนทุกคนด้วยค่ะขอบคุณมากๆที่ที่จะช่วยชี้แจงความจริงเนาะช่วยแม่ด้วยเนาะแม่สู้กับการขายของมากเลยทุกอย่างก็คือเงินเนี่ยไปลงพื้นที่ก็หมดแล้วนะลูกนะ เออยังจะโดนคนปะโกงเงินอย่างนี้อีกแล้วเหนื่อยใจเหนื่อยใจ,ใจแสดงว่าเงินหมดแล้วไม่มีคนมายืามเงนแล้วไม่บบไมไมให้ยืมแล้วค่ะมันยังีไหมแม่เรา,เามีม,<อ>มีก็ยังมีส่งข้อความมาจะขอยืมเงินบ้างมีชั้นลูกน้อยบ้างอะไรบ้างนะคะแต่เห็นส่งไปทุกช่องเลยเห็นส่งให้ดาราทุกคนอย่างเงี้ยแล้วก็เห็นลําบากมาเป็นปีแล้วอ่ะก็เราบางทีความที่สงสารของเรามันก็เป็นปัญหาอย่างหนึ่งบางครั้งที่เราช่วยซื้อของไป เขกลายเป็นว่าทําให้เขาก็มาขายของเราเรื่อยๆแล้วเราก็นึกในใจว่าถ้าเขาไม่พยายามต่อสู้ดด้นลรนเนี่ยเขาจะกลายเป็นขอทานคนหนึ่งเอาพูดตรงๆนะเราไม่อยากสอนเขาให้เป็นแบบนั้นมีปัญหาอะไรก็เอะอะก็จะไลน์มาหาเราส่งข้อความมาหาเราซึ่งเรานึกในใจเอ๊ะวันนี้เดือนนี้เอาค่าไฟอีกละเดือนนี้นมลูกอีกแล้วเดือนนี้เป็นอย่างนั้นอีกแล้วแล้วเมื่อไหร่เขาจะยืนด้วยสองขาของตัวเองได้บางทีไม่ต้องเปียนที่เขาหรอกเปียนที่ฉันนี่แหละ เออเพราะเราขี้ใจอ่อนเราก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้ละมีทางเดียวก็คือบล็อกพอบอกกูก็เห็นเขาใช้ชีวิตได้นี่อ่ะก็สกลงก็คือเป็นที่ฉันเนี่ยแหละนะคะที่เราใจดีเกินไปเขาเห็นว่าดี่ฉันไม่ได้รวยนะขอใช้คํานี้ถ้าเปรียบเทียบกับนักการเมืองหลายๆคนที่ฉันไม่ได้รวยนะแต่ที่ฉันรวยน้ําใจนอกจากคนทั่วไปมาให้ช่วยคพล่าสุดพล่าสุดมีมีโปรเจกต์หนึ่งนะคะก็คือ ผมหยุดครัวเมื่อคืนนี้นะคะครัวสดของเราเมื่อคืนนี้ที่หน้าตึกสตองอแต่เราไม่ได้หยุดกันแจกอาหารเหมือนเดิมนะคะแล้วเราทําอย่างไรเนื่องจากว่าเดือนกว่าที่ผ่านมามีการปิดถนนนะคะปิดหลายๆพื้นที่ตรงบริเวณของตึกสตองอหนภาพออกใช่ไหมคะทําให้ร้านค้าหลายๆร้านเนี่ยไม่สามารถค้าขายได้เขาได้รับผลกระทบทางองค์กรทําดีเราก็เลยที่จะยินดีที่จะอุดหนุนค่ะแล้วก็สนับสนุนพ่อค้าแม่ขายที่อยู่ในตึกแถวๆนั้นนะคะ ได้มีรายได้ต่อไปก็คือให้เขาเนี่ยเราก็ไปเหมาเขาบ้างร้านนั้นบ้างร้านนี้บ้างเพื่อให้มีรายได้หมุนเวียนสลับสับเปลี่ยนกันไปแล้วก็เอามาแจากเจก้าหน้าที่แต่ต้องเป็นของที่สะอาดนะต้องเน้นอย่างนี้นะคะสะอาดแล้วก็มีคุณภาพทําให้เขามีรายได้มีรอยยิ้มกลับคืนมาเราคิดถึงทุกคนจริงจริงค่ะคิดถึงทุกคนรอบด้านเราก็เลยทําโปรเจกต์ใหม่ขึ้นมานะคะเริ่มตั้งแต่วันนี้เลยนะคะ ยังไงเนี so so ่ยคือคือน้ำใจของของดิฉันนะคะก็อยากจะมีน้ำใจดีๆให้กับทุกคนแต่อย่าเอาเปรียบดิฉันเลยนะดิฉันเป็นคนใจดีพี่สุนทรยังยอมใจเมื่อที่พอเป็นพวชาวเด็กยู่น่าที่ยูนคนในวงการยังมีอยู่คนในวงการบันเทิงตอนนี้ไม่กล้าแล้วค่ะหลังจากที่ดิฉันถูกออกสื่อนะคะค่ะเขาคืนไหมครับตอนเราทวงไปเออตอนนั้นทวงก็คืนเลยค่ะหลังจากที่หายไปหลายปีแต่ยังมีคนเบื้องหลังอยู่นะอีกคนนึงยังไม่คืนนะไม่เป็นไรอันนั้นดิฉันให้เลย ยอดเยีเ่ยมไหมคะพี่เอ่อถ้าเกิดคนนั้นไม่ไม่เยอะค่ะสองหมื่นกว่าบาทไม่เป็นไรอ่าแล้วคนที่ยืมห้าหมื่นแบบที่เราไปพูดแชร์กันใครครับพูดได้ไงเราเอาแต่ว่าเรื่องจริงแต่ก็คืนแล้วใช่ไหมคืนแล้วคืนแล้วหรืคืนแล้ว,ลลวเราพูดไปไหนก็ถึงคืนหนูว่าใช่จริงเหรอ ไม่ได้พูดได้แฉะนะอันนั้นพูดรู้สึกไหวออกรายการช่องเก้าอ่ะเออออกกลางรายการเลยเพราะว่าเห็นคนอื่นเขาไหวแล้วได้ได้เงินก็เลยลองไหวบ้างอเออเราได้จริงๆริง<ๆ>ที่เรากระซิบมดดำในรายการนั่นคือคนคนเดียวกันที่ได้คืนมาไม่มนดดำถามว่าใครก็เลยเกระซิบบอกอแต่จริงก็คือได้ตังค์แล้วลวัวนนะั้นวันนั้นได้ตังค์แล้วมดดำก็เลยพูดว่าของเธอยังน้อยไปห้าหมื่นบาท ของคนหนึ่งอ่ะหกสิบกว่าล้านก็เลยเป็นเรื่องไงเรื่องของค<า>ุณเมย์ไปไงอ<า>เออคนดวกันไม่ไม่คนละคนคนละคนคนละคน<า>หลายคนนะในวงการนะไม่ผ<า>ูกหรอกเพราะการศกวันนั้นสามวันมันก็เลยใช่แต่คนละคนกันค่ะแต่เพียงแต่ว่าบุ๋มเชื่อว่าคือคือเขาคงเดือดร้อนจริงๆนั่นแหละแต่เพียงแต่ว่าหลังจากเดือดร้อนแล้วอ่ะพอเราเห็นแบบเออใช้ชีวิตหรูหราไปกินโอมาเกษตรอะไรอย่างเงี้ยเนานะเออก็คืนบ้างเครอ แต่คนคนนั้นที่เป็นข่าวไม่เคยมาไม่ไม่บุ๋มค่ะเพราะเอิญ่่ัๆนั้นไม่เคยมยืมไม่มีไม่มีไม่มีคนนั้นไม่ไม่ได้อยู่แวดวงเดียวกันดิฉันไม่มีให้เขายืมขนาดนั้นโชคดีที่ดิฉันไม่มีให้เขายืมขนาดนั้นหลอกแต่เขาก็ไม่เคยมายืนนั่น่ยไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวคนละแวดวงกันไม่ใช่คนเดียวกันที่ผมรู้สึกว่าเราต้องมานั่งยกมือไหว้ขอเงินเราโดยกันในฐานะเจ้าดีคคนนึงก็รู้สึกรู้สึกแปลกเหมือนกันว่าทําไมเราต้องมายกมือไหว้ขอแบบว่าเออขอเธอขอลูกดี้คืนเงินเราเธออะไรอย่างเงี้ มันก็รู้สึกแบบแปลกใจเนาะใช่ไหมคะจริงๆแล้วลูกหนี้ต่างหากที่ควรจะมาแบบเอ้ยคุณบุ๋มคา้าขอผ่อนพันหน่อยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะแต่เพียงแต่ว่าเออในเมื่อโลกมันเปลี่ยนไปะนะคะลูกหนี้เขาก็แกลงแก่งในระดับหนึ่งนะคะก็แต่ยังไงก็ตามพูดจากใจของของคนที่เคยให้ยืมตังค์เพราะเราเห็นใจเพราะเรารู้สึกว่าเราสามารถช่วยได้ไม่ใช่ว่าเพราะเรารวยนะคะแต่เพราะเราเห็นใจแล้วเรารู้สึกว่า สิ่งนี้คือคุณจะสามารถหายใจต่อได้แต่เมื่อคุณหายใจต่อได้แล้วคุณควรจะรู้สึกดีๆคุณควรจะคืนเงินเขาเพื่อให้คุณได้ต่อลงหายใจต่อคุณได้อีกเพราะไม่แน่อนาคตคุณอาจจะลําบากอีกอันนี้ที่ฉันพูดอย่างนี้เลยนะคะอย่าตัดช่องน้อยของตัวเองค่ะเราเคยช่วยเหลือคนมากเท่าไหร่ที่รู้สึกว่ายใจเออสองแสนกว่าบาทค่ะสบายใจที่อันนั้นคือทํางานร่วมกันมานาน ค่ะแต่เขาก็ค่อยๆผ่อนค่อยๆผ่อนอันนั้นเลยเลยโอเคอันนั้นคือน่ารักอันนั้นคือน่ารักน่ารักค่ะแต่อาจจะผ่อนบ้างลืมบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ครบแล้วแต่ครบแล้วค่ะคนแต่ครบแล้วตอนนี้ก็คือมีจ้าหนี้แค่เียแต่หลังจากนี้คือไม่มีให้ยืมแล้วนะคะยืนยันยันตรงนี้ผ่านสื่อเลยยืนยันผ่านตรงนี้ผ่านสื่อเลยที่ฉันลูกเยอะมากค่ะนะคะแล้วก็ตอนนี้ต้องทํา โปรเจกต์ใหญ่ก็คือมูลนลิธิองค์กรทำดีที่รังสิตคลอง8นะคะไม่มีให้ยืมแล้วค่ะมีแต่ลงพื้นที่หมดเลยนะคะยังไงขอบคุณทุกคนค่ะที่ตั้งใจมายืมเงินแต่ฉันไม่มีให้ยืม <c oughs> <c oughs>